สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ที่ช่องโหรฟองสนาน official ช่องทางหลักที่ได้รับอนุญาตในการเผยแพร่คำทำนายอย่างถูกต้องของโหรฟองสนานจามรจันทร์นะคะ และเช่นเคยค่ะ แอดมินขอเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่า คลิปนี้เป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย และเป็นการทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศีนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องลัคนากุมกับลีลาสำคัญของชีวิต ปี 2569 ในบรรดาเรื่องบวกและลบที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ปี 2569 นี้ ลางจากดาวขนาดใหญ่ที่บ่งบอกเหตุการณ์สำคัญ และยังมีเรื่องยิบย่อยอีกมาก ที่มีแนวโน้มจะเกิดกับท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมจะเป็นแนวนี้ 1. ตลอดทั้งปียังอยู่ในระยะ 7 ปี เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม 2565 ของการลงมือเปลี่ยนแปลงใหญ่ บ้านหรือภูมิลำเนาหรือที่ดิน หรือรถ หรือกงสี หรือทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัว หรือการเรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือฐานของชีวิตโดยรวมที่จะได้ใช้ในบั้นปลาย ผลของปรากฏการณ์นี้เมื่อ 7 ปีผ่านไป คือประมาณกรกฎาคม 2572 หากยืนอยู่หน้าบ้าน พวกท่านจะรู้สึกว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ถ้าทำได้ดีบั้นปลายของชีวิต ฐานจะแน่นหรือไม่ลำบาก แต่หากทำได้ไม่ดีอาจจะลำบากตอนแก่ค่ะ แต่ก็เป็นแค่อาจจะนะคะ เพราะยังมีโอกาสหรือเกณฑ์อื่นอีกที่รออยู่ เช่น ถ้าเรียนจบปริญญาเอก ก็จะได้ด็อกเตอร์ติดตัว เป็นฐานชีวิตไปจนตาย หรือหากผิดพลาดเรื่องเรียน ก็จะมีประวัติติดตัวไปตลอด หรือได้ส่วนแบ่งกงสี หรือยุ่งยากกงสี หรือพ่อแม่จากไป หรือเชื่อว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพ ไปซื้อที่ดินต่างจังหวัด ปรากฏว่า จังหวัดที่ไปซื้อน้ำก็ท่วมด้วย แถมที่ดินที่ซื้อไว้ถูกทิ้งร้าง บุกรุก เพราะไปยากก็มีค่ะ 2. ปรากฏการณ์ใหญ่ในชีวิตที่เริ่มมาตั้งแต่มีนาคม 2566 ข้ามมาถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นเวลายาวนานประมาณ 2 ปีครึ่ง ที่พวกท่านเจอตัวโทษตัวทุกข์ เทพเจ้าแห่งความระทม ทับตัวก่อให้เกิดเรื่องลบ ไม่คาดฝัน ชนิดฝากรอยเศร้าให้ชีวิตพวกท่านตรงๆ คือ กระทบสถานภาพ แล้วยังสาดแสงทุกข์ให้เศร้า เป็นปรากฏการณ์ใหญ่ สักคนละเรื่องสองเรื่อง พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีกุม ทับลัคนา ชะตาแตก เช่น หลุดจากตำแหน่งสำคัญทางการเมือง หรือถูกบีบให้ออกจากงาน หรือไปหาหมอด้วยโรคหนึ่ง เจอป่วยอีกโรคหนึ่ง ที่หนักกว่าโรคที่ไปหาหมอ ต้องดูแลสุขภาพไปตลอด หรือหนึ่งรายเจอรัศมีแสงร้ายจากตัวโทษตัวทุกข์ ครบทุกมุม เล่นเอาแม่หมออึ้ง ก็คือแม่ป่วยหนัก แถมงานที่ทำตามวิธีการปกติ กลับมีปัญหาถูกร้องเรียนและสอบสวน แถมคนสนิทที่รักเหมือนญาติป่วยหนัก หรือมีที่หลุดจากตำแหน่งเมียไปเป็นเมียหลวงแบบไม่คาดคิดก็มีค่ะ ครั้นตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ปรากฏการณ์นี้จะจบลงไป แต่ตัวทุกข์นี้ยังจะเล่นงานพวกท่านต่อนะคะ เพียงแต่ย้ายจุดหรือเรื่องราวจากตัวสถานภาพไปเรื่องอื่นแทน คือ 3 ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงสิ้นปี 2569 และจะยาวนานไปถึง 12 เมษายน 2571 เป็นเวลา 2 ปีครึ่ง ที่ทุกข์จะย้ายจากตัวพวกท่านไปเล่นงานเรื่องเงินเป็นหลัก พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีมีน ภพที่2 กดุมภะ และเรื่องอื่นที่ตัวทุกข์ศาสตร์รัศมีไปถึง นั่นก็คือ 3.1 ทุกข์เรื่องค่าใช้จ่าย สิ้นเปลือง จะถึงพวกท่านโดยตรง หากฐานการเงินไม่แน่นพอ การเงินอาจทรุด หรือถึงกับล้มละลายได้ พระเสาร์จรเจ็ด ตัวแทนภพวินาศ เดินในราศีมีน ภพที่2 กดุมภะ เช่น ต้องซื้อมรดกคืน เพื่อให้พ่อแม่สบายใจ หรือถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงิน แต่เพราะความใจเด็ด อันเป็นหนึ่งในบุคลิกของคนลัคนานี้ กลับใจนักเลงบอกได้ฟาดเคราะห์ หรือรายได้ลดจนน่าใจหาย หรืออุตส่าห์ฟ้องจนชนะคดี มีค่าใช้จ่าย แต่ไม่ได้เงินคืน เป็นต้น 3.2 ตำราห้ามรับฝากของหรือรับปากหรือรับค้ำประกันใคร เน้นไปที่เพื่อนหรือวงสังคมนะคะ เพราะอาจเสียหายถึงระดับชิบหายได้ตามโฉลก เพื่อนฝากของอย่ารับรองจะชิบหาย ที่เห็นบ่อยๆคือค้ำประกันแล้วต้องรับผิดชอบแทนคนกู้ หรือกู้กันเป็นวง พอหนึ่งคนหนีหนี้ คนอื่นก็เดือดร้อนเป็นต้น 3.3 กงสีหรือพ่อแม่ ทั้งของพวกท่านและของคู่ชีวิต อยู่ในรัศมีร้ายของตัวโทษตัวทุกข์ เพียงแต่อาจจะเป็นจากพ่อเป็นแม่หรือจากแม่เป็นพ่อ เช่น ป่วยหนัก หรือพวกท่านเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน หรือทางรถยนต์ที่ต้องดูแลยืดเยื้อยาวนาน เมื่อหลักใหญ่คือหัวหน้าดาวร้ายยังระรานดวงชะตาเช่นนี้ มาดูดาวใหญ่อื่นๆ ที่อาจจะคานอำนาจลบให้เบาบาง หรืออาจผสมโรง ยิ่งลบจะเป็นอาการนี้ 4. ตั้งแต่ต้นปีถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องลบหรือบวกเพียงใด เกี่ยวกับการเสียหรือได้สถานภาพ แต่พวกท่านยังไม่เดือดร้อน สามารถยืนนิ่งท้าทายความผันแปรได้ พระราหูจร 8 ดาวประจำชีพ เดินในราศีกุมเกษตร เช่น ตกงานก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีงานอื่นรองรับ หรือมีงานรออยู่ แต่ระยะนี้แม้พวกท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับสถานภาพ หากจะให้ดีก็ไม่สมควรให้ใครหลอกใช้แล้วทิ้ง ตามนิทานโหร นกไปหลงคารมนายพรานหลงป่า โดยบินนำทางให้ เมื่อนายพรานออกจากป่าได้ กลับฆ่านกกินเป็นอาหาร เช่น รู้ว่าญาติผู้ใหญ่หลอกให้ทำงาน ก็ยินดีทำให้ หรือถูกแฟนทิ้ง กลับดีใจ หรือถูกหุ้นส่วนบีบให้ทิ้งกิจการ ก็ทำเองใหม่ เป็นต้น 5. ตั้งแต่ต้นปีถึง 31 พฤษภาคม 2569 เพราะความเก่ง พวกท่านยังจะได้อะไรดีๆ เกี่ยวกับเงินและรายได้พิเศษอยู่ แม้จะมาแบบกระปิบกระปอยหรือปุปุปะปะตามโฉลก เพราะปีชาได้ลาภาโดยสบาย พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีเมถุน ภพที่ 5 ปุตตะ แถมมีโอกาสได้ลุ้นโชคเรื่องแฟนหรือลูกอีก ตัวอย่างเช่น ได้เงินเป็นงวดๆหรือทยอยจ่ายก็มีค่ะ 6 ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ถึง 19 ตุลาคม 2569 เงินและรายได้พิเศษออกจะฝืดเคือง แต่อย่ารีรอที่จะต่อสู้ ดิ้นรน ไขว่คว้า แข่งขัน หรือประมูลจากงานใหญ่ แถมตำราบอกเป็นระยะที่จะได้บริวารที่ถูกใจ และสุขภาพจะสมบูรณ์ เช่น สอบเข้าราชการได้ก็ช่วงนี้ หรือประมูลแข่งขันได้งานใหญ่ ด้านลบจากเกณฑ์นี้อาจจะต้องระวังคนมารยาใส่ความตามโฉลก หญิงมายาใส่โทสาให้วุ่นวาย พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีกรกฎ อุดภพที่ 6 อริ การใส่ความนี้อาจจะเจอพอน่ารำคาญ ถูกตั้งวงนินทา หรือมีคนไปเป่าหูนายให้หมางใจ ที่หนัก เช่น ถูกใส่ความจนตั้งกรรมการมาสอบก็มี 7 ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2569 และยาวนานไป 18 เดือน ไปจนถึง 10 มิถุนายน 2571 ดาวประจำชีพของพวกท่านที่เคยเข้มแข็งตามข้อ 4 พลิกออกแนวลบ คือเข้ามุมอับ คาดว่า 7.1 จะมีเรื่องหงุดหงิด หรือถึงขั้นโกรธสังคม เพื่อนฝูงตามโฉลก เพื่อนหญิงชายจะปองร้ายไม่เสื่อมสูญ พระราหูจร 8 เดินในราศีมังกร มหาจักร ภพที่ 12 วินาศ 7.2 มีโอกาสที่จะถูกจำกัดเสรีภาพด้วยอาการต่างๆ เช่น หาหมอบ่อย หรือต้องเฝ้าคนป่วย จึงเป็นระยะที่เหมาะสำหรับอยู่อย่างสันโดษ หรือที่ห่างไกล เพราะหากไม่ระงับอารมณ์ จะรู้สึกเหมือนร้อนที่อยู่ ทั้งๆที่มีพละกำลังมากมาย เปรียบได้กับพวกท่านอยู่ในสภาวะ เสือถูกจับใส่กรง แถมยังมีค่าใช้จ่ายรออยู่อีกเพียบ เคยเจอถูกจำกัดเสรีภาพ คือ นอนอยู่โรงพยาบาลรัฐ ก็ว่าดีแล้ว เกิดแผ่นดินไหวไม่คาดฝัน เพราะอยู่ชั้นสูง หวาดเสียว ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลเอกชน เสียเงินเป็นล้าน 7.3 ช่วงนี้ คืออาจจะทำอะไรแบบเอาเป็นเอาตาย เพราะอารมณ์ แต่พอเวลาผ่านไป เบื่อ อาจจะทิ้งไปง่ายๆ หรือไม่ชายตาแหลกก็ได้ 8 ตั้งแต่ 20 ตุลาคม ถึงสิ้นปี 2569 ตัวสติและปัญญามาช่วยให้มองอะไรกระจ่างขึ้น และมีโอกาสได้ผลดีเรื่องเงิน และรายได้พิเศษ จากการเข้าหุ้นส่วน และได้ผลดีจากการสมรส โดยการได้นี้เกิดจากความสามารถของพวกท่านตามโฉลก ลาภโดยหมายได้ง่ายดายด้วยปัญญา พฤหัสบดีจร 5 เดินในราศีสิงห์ ภพที่ 7 ปัตตนิ โดยสรุปตลอดทั้งปียังต้องเปลี่ยนแปลงใหญ่ พื้นฐานชีวิตที่จะได้ใช้บั้นปลาย แต่ทุกข์ก็จะอ้อยอิ่งอยู่กับพวกท่านตั้งแต่ต้นปี พอกลางกุมภาพันธ์ ทุกข์จะย้ายไปเรื่องเงินและค่าใช้จ่าย เน้นไปที่ตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป คงต้องสู้หนักเรื่องเงิน แต่ตัวพวกท่านก็จะเข้มแข็งตั้งแต่ต้นปีถึงปลายพฤศจิกายน หลังจากนั้นจะเข้าข่ายอึดอัด เหมือนถูกจำกัดเสรีภาพ ซึ่งต้องอาศัยความสามารถสติปัญญาของพวกท่านเอาชนะค่ะ และสุดท้ายไม่ว่าชีวิตจะออกแนวบวกหรือลบแค่ไหน คุณสมบัติที่โดดเด่นของพวกท่านคือ ฉลาดมาก และทุกข์ไม่นาน จึงไม่ว่าด้านลบจะเข้ามาในชีวิตระดับใด ไม่เหลือวิสัยที่จะตีฝ่า และสำคัญก็คือ พวกท่านสามารถแปลงทุกข์เป็นเพื่อนหรือกลายเป็นเรื่องคุ้นเคยได้ ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์และแอดมิน ช่องโหรฟองสนาน official บันทึกคำทำนายโดยแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ วันที่ 12 ธันวาคม 2569 ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยอ้างอิงจากคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ